สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวสตาร์ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP ในสูตรเดียวกันนะคะ มาแบ่งปันนะคะของวันที่ 28 เดือน 7 ปี 2564 นะคะ ก่อนไปชมเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ 27 กันก่อนนะคะ วันที่ 27 ผลลาวสตาร์ออก 747 นะคะ เด่น 4 มานะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดก็มานะคะ วิ่งรูดก็มานะคะ 747 ตารางกำลังวันเด่น 4 แล้วก็ 7 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ น้องหวึงเข้า 74 เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่างออก 16 16 มีเฉพาะในตารางกำลังวันนะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็มีแต่ 26 เนาะ ลาว VIP ออก 03 603 นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งรูดที่ 3 มานะคะ ส่วนตัวเจาะ ไม่มีค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ 31 32 นะคะ ส่วนตารางกำลังวัน 603 มีทั้ง 3 ตัวนะคะ 603 ส่วนล่าง 60 60 06 ก็ในตารางกำลังวันก็มีนะคะ ส่วนตัวเจาะน้องวึงหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดนะคะลาวสตาร์ออก 412 เด่น 4 ก็มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่มาอยู่ข้างหน้าเนาะ 412 ตารางกำลังวันมานะคะ ส่วนล่างออก 02 02 ในตารางกำลังวันก็มานะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตารางกำลังวันหมดเลยค่ะ ส่วนตัวเจาะน้องหวึงเจาะ มีเฉพาะ 74 ที่เข้าตัวกลับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า ทั้ง3ลาวเด่น4ก็เข้านะคะ วิ่งรูดก็เข้าค่ะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงเจาะพลาดเองค่ะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปรับปนกันไปเนาะ2นี่ก็มาค่ะพี่น้องจ๋า ไม่มาเฉพาะ8ตัวเดียวเนาะในตารางกำลังวัน เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่28นะคะ วันที่28 เดือน 7 ปี 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับลาวสตาร์ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP วันนี้นะคะ น้องหวึงก็จะให้เด่นที่ 9 วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 นะคะ ทั้ง 3 ลาวนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ9ตัวเด่นน้องหวึงก็ดึงมาใส่ในนี้นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือวิ่งรูดนะคะ5 กับ 2 ตารางกำลังวันก็จะมี 7 มี 4 มี 0 มี 8 แล้วก็มี 6 นะคะ หรือว่าใครชอบในตารางกำลังวันจะเอาไปจับไปเจาะดูก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ 9 ที่น้องหวึงเจาะนะคะ 90 94 96 97ส่วน 5 นะคะ มี 52 54 56 58ส่วน 2 นะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี 20 26 24 29 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยเน้นตัวที่ชอบให้เนาะ ชุดกันก็จะมี 86 74 40 72 นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ เผื่อมีคนชอบเหมือนกันเนาะ สำหรับ 9 ที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือ 94 นะคะ ส่วน 5 ก็ชอบ 56ส่วน 2 นะคะพี่น้องจ๋าชอบ 26 นะคะส่วนชุดกันก็ แนวทางลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้ะพี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันเนาะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ